รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันอังคาร 29 พฤศจิกายน 2565 ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ รายงานตัวยามเช้าเช่นเคยนะคะ กับข่าวสารด้านการเกษตรค่ะ และวันนี้ในช่วงแรกของรายการ พาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ นายวิสิตศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสหกรณ์นิคมแม่สอดจำกัดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีเปิดโรงสีข้าวของสหกรณ์ซึ่งมีเพียงแห่งเดียวในอำเภอแม่สอดเท่านั้น ยังเป็นประธานมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินของนิคมสหกรณ์กศน3และหนังสือแสดงการทำประโยชน์กศน5ให้กับเกษตรกรสมาชิกที่อาศัยอยู่ในนิคมสหกรณ์แม่สอดอีกด้วย เปรียบได้กับยิงนัดเดียวได้นก2ตัว คือได้ทั้งโรงสีและที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง เนื่องจากในพื้นที่อำเภอแม่สอดยังไม่มีโรงสีข้าวเอกชนให้บริการทำให้โรงสีข้าวของสหกรณ์นิคมแม่สอดเป็นแห่งเดียวที่ให้บริการสีข้าวแก่สมาชิกและเกษตรกรทั่วไป ซึ่งปัจจุบันสหกรณ์นิคมแม่สอดจำกัดมีสมาชิกจำนวน 2,541 ครอบครัว ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำไร่ข้าวโพด ถั่วเขียวและนาข้าว โดยเฉพาะนาข้าวที่มีพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิมากถึง 5,000 ไร่ ซึ่งสหกรณ์ได้ส่งเสริมการผลิตเพื่อให้ได้ข้าวหอมมะลิคุณภาพดี มีการจัดหาปัจจัยการผลิต เมล็ดพันธุ์ดี เงินทุน และพัฒนาองค์ความรู้ให้กับสมาชิก มีการทำการเพาะปลูกแบบพันธสัญญา และทำการรวบรวมผลผลิต จึงทำให้สมาชิกมีตลาดรองรับผลผลิตที่แน่นอน ไม่ถูกเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง อีกทั้งสหกรณ์ยังเป็นกลไกสำคัญของรัฐ ในการช่วยเหลือพยุงราคาผลผลิตทางการเกษตร ไม่ให้ตกต่ำเช่น โครงการชะลอการขายข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม นายวิสิตศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เปิดเผยว่า การที่สหกรณ์นิคมแม่สอดสร้างโรงสีขนาดเล็กกำลังผลิตประมาณ 10 ตันต่อวัน เมื่อสร้างโรงสีขึ้นมาแล้ว คิดง่ายๆ ใน 1 ปี ตีซะว่า 300 วัน เราจะมีข้าวเข้ามา 3,000 ตัน แปลงเป็นข้าวสารประมาณ 50% เราได้ข้าวสารที่ 1,500 ตันต่อปี เชื่อว่าแค่สมาชิกของสหกรณ์แม่สอดซึ่งมี 2,500 ครอบครัว ปีหนึ่งก็ไม่พอขาย ดังนั้นเรามีโรงสี เรามีนา เรามีผลผลิตของสมาชิกในพื้นที่ของเรา เรามีเมล็ดพันธุ์ที่สหกรณ์ส่งเสริมให้ปลูก เมื่อปลูกแล้วเอาเข้ามาขายที่สหกรณ์ ปีนี้ข้าวราคาค่อนข้างดี สหกรณ์ก็ทำเป็นถุงขายสมาชิก สิ่งหนึ่งที่อยากเห็นก็คือการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของสมาชิก โดยที่สมาชิกมาอุดหนุนข้าวสหกรณ์ และเชื่อว่าในร้านค้าต่างๆ คนงานไทยพม่าในตัวแม่สอดก็ต้องการข้าวจากเราเช่นกัน ไม่เพียงโรงสีข้าวเท่านั้นที่สมาชิกได้รับประโยชน์ แต่ยังมีเกษตรกรสมาชิกที่อาศัยพื้นที่นิคมสหกรณ์แม่สอด ประกอบอาชีพมาเป็นเวลานาน ได้รับเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินของนิคมสหกรณ์อีกด้วย โดยในครั้งนี้มีเกษตรกรสมาชิกสหกรณ์นิคมแม่สอดจำกัด ได้รับมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินของนิคมสหกรณ์หรือกสน3จากอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์จำนวน 6 ราย รวมเนื้อที่ 67 ไร่ 3 งาน 36 ตารางวา และหนังสือแสดงการทำประโยชน์หรือกสน5อีกจำนวน 9 ราย เนื้อที่รวม 64 ไร่ 3 งาน เฉพาะในพื้นที่อำเภอแม่สอด ซึ่งเอกสารสิทธิ์ดังกล่าวสามารถนำมาออกเป็นโฉนดได้ในอนาคต